ละเจตนานะครับละเจตนา เพราะว่าเจตนานั้นเป็นกรรมกรรมหนักกรรมเบากรรมเร็วกรรมช้า แต่เจตนานั้นมันไม่เที่ยงนะครับมันไม่เที่ยงไม่แน่นอนแล้วก็เป็นทุกข์ แล้วก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เจตนานั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ของเรา เราจะสังเกตได้ว่าเจตนามันไม่ได้เป็นอย่างใจ อย่างที่คิดอย่างที่นึกอย่างที่รู้ที่เห็นที่เข้าใจ อย่างที่อยากอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเอา เพราะว่าเมื่อมีเจตนามันมีทุกข์มีทุกข์แล้วมันก็เป็นกิเลสมันเศร้าหมองมันก็เป็นวิบาก นะครับมันเป็นทุกข์ ฉะนั้นการละเจตนาจึงละกิเลส ละกรรมละวิบาก เพราะว่าที่ต้องละเพราะว่าเจตนานั้นมัน เป็นตัวหลอกตัวล่อตัวลวงตัวหลอนตัวไม่จริง นะครับเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดกิเลสบ้าง รักโลภโกรธหลงก่อให้เกิดกรรมคิดพูดทำก่อให้เกิดวิบาก สุขทุกข์ดีใจเสียใจยินดียินร้าย ฉะนั้นเจตนาจึงต้องละนะครับต้องดับนะครับต้องปลงต้องปล่อยต้องวางต้องสลัดสละละคลาย นะครับหลุดพ้นไปจากเจตนา เพราะว่าถ้ายังติดข้องอยู่กับเจตนา นะครับเหมือนการคบคนพาลมันก็จะพาไปหาผิด ผิดพลาดพลั้งเผลอประมาท ฉะนั้นทุกๆเจตนามันจึงเป็นไปเพื่อกรรมกิเลสวิบาก นะครับฉันต้องหลุดพ้นไปจากเจตนา เพราะว่าถ้ายังมีเจตนาอยู่ยังเอาเจตนาเป็นที่ตั้ง นะครับความจงใจตั้งใจจากจิ้งช่องต้องตั้งเนี่ย มันก็จะ ลื่นถลายผิดพลาดนะครับประมาทเกิดความกำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงมัวเมา เกิดความยินดียินร้ายเกิดความสุขทุกข์เกิดความกุศลอกุศล นะครับพอใจไม่พอใจอยู่ ก็ยังจะคิดยังจะพูดจะทำยังจะสุขจะทุกข์ยังจะดีจะร้ายอยู่ ฉันต้องหลุดพ้นจากเจตนา มันจึงจะสงบ นะครับกรรมกิเลสวิบากตัดกรรมตัดกิเลสตัดวิบาก จึงจะไม่ต้องใช้กรรมใช้กิเลสใช้วิบาก นะครับ หลุดพ้นจากเจตนานะครับเพราะว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัด คลายความพอใจความเพลินความอยากความใคร่ในเจตนา ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเราในเจตนา ที่จะสร้างกรรมกิเลสวิบากที่จะทำกรรมกิเลสวิบากที่จะเอากรรมกิเลสวิบาก ที่จะเพลินพอใจอยากใคร่ในกรรมกิเลสวิบาก ฉันต้องหลุดพ้นไปจากเจตนา เพราะเจตนาเป็นตัวระเบิดนะครับตัวกรรมตัวกิเลสวิบากตัวที่ต้องชดใช้ ตัวที่จะต้องทนทุกข์ทรมาน ตัวที่จะต้อง เป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นมาร นะครับเจตนานี่เอง มันเป็นเจ้าทุกอย่างฉันต้องหลุดพ้นไปจากทุกอย่างก็คือหลุดพ้นไปจากเจตนา เพราะเมื่อมีเจตนาแล้วมัน มีทุกอย่างเป็นทุกอย่างได้ทุกอย่าง ซึ่งมันได้ ไม่ดี มีไม่ดีเป็นไม่ดี เอาไม่ดีเกิดสิ่งที่ไม่ดี ที่เป็นอัปมงคล เป็นความเสื่อมเป็นโทษเป็นทุกข์ในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยปกปิดซ่อนเร้น ฉะนั้นการหลุดพ้นไปจากเจตนา จึงไม่มีส่วนร่วมในความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา บุคคลชุมชนสถานที่และเวลาในกรรมกิริยาของตัวเองและผู้อื่นที่จะตกทอด นะครับที่จะเป็นผู้รับกรรมรับมรดกเกี่ยวพันเกี่ยวข้องในฐานะ ศิษย์กับอาจารย์ ลูกพี่ลูกน้อง นะครับเพื่อน นะครับ มิตรศัตรูเจ้านายลูกน้อง นะครับ ผู้กระทำหรือถูกกระทำในฐานะต่างๆ เพราะว่ากรรมนี่มันถ่ายทอดมันถ่ายเทมันเชื่อมมันสื่อมันส่งกัน ฉะนั้นการหลุดพ้นไปจาก เจตนาจึงหลุดพ้นไปจากกรรมกิเลสวิบาก ไม่ต้องมีส่วนได้ส่วนเสียไม่ต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง เพื่อผลประโยชน์ นะครับการหลุดพ้นไปเจตนาดีไม่ดีกรรมดำกรรมขาว หรือว่าไม่ดำไม่ขาวหรือว่าเจตนาพิเศษ ฉะนั้นการที่หลุดพ้นไปเจตนาจึงจำเป็นมากนะครับเป็นการหลุดพ้นไปจากกิเลสกรรมวิบาก นะครับไม่เนื่องด้วยไม่อะไรกับอะไร ไม่คอยจะเจ้งจ้องต้องตั้งไม่คอยกำหนดเพ่งพิจารณา หมดกังวลหมดห่วง หมดภาระหมดพันธะ ฉะนั้นก็เลย หลุดพ้นจากเจตนาเนี่ยจึงจะ ปกติ ไม่ต้องเดือดร้อนจึงจะสงบไม่ฟุ้งซ่าน จึงจะเย็นไม่เร่าร้อน จึงจะเป็นอิสระ ไม่ต้องรับโทษรับทันรับทุกข์ นะครับไม่ต้องเกิดความเสื่อม นะครับมันเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปที่สุด เพราะตัวเจตนาเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็มีความเสื่อมความประมาทความคึกคะนองความสุขสนานความมัวเมา ความเพลิดเพลิน พอสุดท้ายก็เสื่อมไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง กับลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารความดีเด่นดังเก่งกล้าสามารถ ศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมมันจะเสื่อมหมด เพราะว่าตัวเจตนาตัวเดียว นะครับ เจตนาดีไม่ดีเจตนาดีบ้างไม่ดีบ้าง มันก็ เนื่องด้วยกรรมกิเลสบาป มันก็คลุกเคล้านะครับยำเป็นรวมมิตรไปหมด พอสุดท้ายก็ไม่พ้นความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ที่ให้ผล นะครับเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันหมด นะครับเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเพื่อนร่วมความประมาทเสื่อมโทษทุกข์กำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงเมาคึกคะนอง ในลาภยศสักการะชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมี ซึ่งเป็นเรื่องของเจตนาตั้งแต่แรกเริ่ม ที่เริ่มก่อร่างสร้างตัวสร้างตนสร้างความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา พอสุดท้ายไม่ว่าทางราชการทางศีลธรรม ทางโลกทางธรรมเนี่ยมันเป็นทางแห่งความทุกข์ทางแห่งความเสื่อมทางแห่งความหายนะ ท่านการ หลุดพ้นไปจากเจตนาที่จะคิดพูดทำที่จะดูฟังดมกลิ่นสัมผัสที่จะเอาให้ได้ให้มีให้เป็นที่จะดีเด่นดังด้วยอำนาจวาสนาบารมี ผลสุดท้ายนะครับมันก็ไม่พ้นทุกข์ นะครับเพราะว่าเจตนาคือตัวทุกข์คือตัวเหตุให้เกิดทุกข์คือตัวที่จะล้อมกรอบแห่งความทุกข์ตัวที่จะครอบงำครอบครอง นะครับทุกข์ ในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นกายเป็นจิตเป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะไปหมด ฉะนั้นก็เลยสิ้น สิ้น กิเลส สิ้นกรรมสิ้นวิบาก นะครับก็ต้องสิ้นเจตนาเมื่อหมดเจตนาหมดกรรมหมดกิเลสหมดวิบากไม่มีเจตนาไม่มีกรรมไม่มีวิบาก มันก็เลยไม่หนัก นะครับไม่หนักเพราะที่มันหนักมันเหนื่อยมันยากมันลำบากเพราะมีเจตนาที่จะคิดพูดทำที่จะดูฟังดมกลิ่นสัมผัสที่จะเอาให้ได้ให้มีให้เป็นที่จะสนองเสนอกับเจตนา นะครับเจตนารมณ์เจตนาจิตใจวิญญาณเจตนาอารมณ์ความรู้สึก นะครับการพูดการคิดการทำเพื่อมีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคล นะครับเพื่อเป็นตัวเป็นตน สุดท้ายก็เพื่อสนองเจตนารมณ์สนองทุกข์สนองตัณหามานะทิฏฐิอุปาทานอวิชชาเป็นเรื่องกรรมกิริยาทั้งหมดทั้งสิ้น ฉันต้องหลุดพ้น หลุดพ้นจากเจตนา จึงจะจบได้ จึงจะสิ้นสุดได้จึงจะหมดกรรมหมดกิเลสวิบากได้ หลุดพ้นจากเจตนาให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดความพอใจในเจตนา ความยึดติดยึดถือยึดมั่นในเจตนาความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราของเราของเราในเจตนา ก็จะหลุดพ้นจากกรรมกิเลสวิบากเป็นการตัด วงจรของกรรมกิเลสวิบากก็ตัดที่เจตนา นะครับเมื่อตัดเจตนาแล้วมัน ไม่ต้องรับทันรับโทษรับทุกข์ไม่ต้องกำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงมัวเมา นะครับไม่ต้องยินดียินร้ายไม่ต้องสุขทุกข์ ไม่ต้องหลงโลกหลงธรรมไม่ต้องติดโลกติดธรรม ไม่ต้องเป็นหนี้กรรมกิเลสวิบาก ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย หลุดพ้น จากเจตนา เมื่อหลุดพ้นจากเจตนาแล้วมันสงบ อิสระ สะดวกสบาย ไม่ต้องมี ฝืน นะครับไม่ต้องฝืนกรรมฝืนกิเลสฝืนวิบาก ไม่ต้องไปตามไหลไปตามกรรมกิเลสวิบาก ไม่ต้องติดข้องในกรรมกิเลสวิบาก ทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ยึดธรรมไม่ยึดโลกไม่หลงโลกไม่หลงธรรมไม่ต้องใช้กรรมไม่ต้องใช้ธรรม ก็เลยหลุดพ้นจากเจตนา เมื่อหลุดพ้นจากเจตนาแล้วมันสงบ นะครับมันระงับ นะครับมันหมดเวรภัย มันไม่ต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องเป็นมารไม่ต้องเป็นกิเลสกรรมวิบาก หมดเจตนานะครับก็หมดเรื่องหมดปัญหา นะครับไม่ต้องทุกข์ ทรมานทุกข์ยากลำบาก ไม่ต้องเป็นเวรเป็นภัยไม่ต้องเป็นวิบาก ให้เราท่านทั้งหลายหมดเจตนา เมื่อมีเจตนาก็ละให้ดับให้ขว้างทิ้งให้ละให้ปลงให้ปล่อยให้วางให้เห็นโทษเห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ที่เกิดจากเจตนาเบื่อหน่ายเจตนาแล้วก็ หลุดพ้นได้ นะครับเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็หลุดพ้นคลายความพอใจในเจตนาที่จะเป็นรักโลภโกรธหลงเป็นความคิดคำพูดทำเป็นการรู้เห็นดมกลิ่นสัมผัสการยึดการอยาก ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย หลุดพ้นจากเจตนาก็หมด เวรหมดกรรมหมดกิเลสหมดวิบาก นะครับสิ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ หลุดพ้นจากเจตนา หลุดพ้นจากเจตนานะครับ หลุดพ้นจากเจตนา